โอเคครับ ก็ต้องขอสวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมในรายการ Bank Gamer TV ครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการโหลดเกมใหม่นะครับ <coughs> ซึ่งมันไม่มีอยู่ใน Play Store นะครับ มันต้องใช้ Gas นะเล่นนะครับซึ่งเป็นเกมนี้นะครับ HEADSHOT นะครับ ก็ไปดูกันเลยครับ <coughs> Gas นี่ก็หาโหลดได้ใน Google นะ แล้วก็ล็อกอินด้วยรหัสเฟซ เอ้ยไม่ใช่ดิ Garena นะ โอเคพอคุณเปิดมามันก็จะอยู่หน้าสำรวจนี่แหละ เนี่ยครับ เนี่ยนะครับลงทะเบียนล่วงหน้า HEADSHOT ผ่าน GAS รับฟรี300เชล พร้อมลุ้นรับรางวัลใหญ่ Samsung Galaxy S6 S นะ วันที่ 12 มกราคม ปี 2559 นะครับ เราก็คลิกเข้าไปเลยนะครับ โอเค พอคลิกเข้ามามันจะเป็นอย่างนี้ครับ ให้คลิกไปตรงรูปเลยนะครับ โอเค พอมาถึงหน้านี้นะครับเนี่ยครับ APK Download for Android นะ ผมไม่สามารถให้ลิงก์ไว้ได้นะครับ เพราะลิงก์มันผมหาไม่เจอนะครับ ก็กดดาวน์โหลดได้ครับ โอเค แล้วไปดูในเกมครับ <coughs> โอเค เพิ่มแป๊บหนึ่งนะครับ ทำเสร็จแล้ว โอเคก็คุยกับแม่นะครับ เดี๋ยวขอปิดไฟแป๊บหนึ่งครับ เกมก็เป็นเกม Garena นะครับ ออกมาสดๆร้อนๆนะครับ แต่ก็ยังไม่ใช่ตัวเต็มนะครับ ก็ตัวเต็มก็ออกวันที่ 12 มกราคมนะครับ นี่ครับมันจะมีให้ล็อกอินนะครับระหว่าง Garena ล็อกอินหรือ Facebook ล็อกอินนะครับแต่ในที่นี้ผมเลือก Facebook นะครับเพราะ Garena นี่ผมสมัครใหม่ แล้วผมกลัวจำไม่ได้นะครับ เพราะว่า Garena อันเก่าผมมัน โดนคนเกรียนไปนะครับ ก็ ไม่เป็นไรนะ ก็ถือว่า ยังไงก็ถือว่า ทำบุญนะครับ แต่ผมก็ไม่ชอบนะ มาเอารหัสคนอื่นไปเนี่ยครับ โอเคเข้ามาก็จะเป็นประมาณนี้ครับ อาจจะกระตุกนิดนึงนะครับก็ขออภัยครับ <coughs> สัญญาณเครือข่าย โอเค ก็รอล็อกอินแป๊บหนึ่งครับ เมื่อไหร่จะได้เปลี่ยนเครื่องมือถือก็ไม่รู้นะครับ ตอนนี้ก็แม่ยังไม่ซื้อให้นะครับ ก็รออยู่นะครับ งั้นเดี๋ยวเจอกันในเกมครับ โอเคครับ เกมก็ประมาณนี้นะครับ ก็คุณสามารถต่อจอยได้นะครับ โอเคครับ งั้นคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายครับ